กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเช้าวันที่สี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด พอกันอยู่ตลาดบ้านเต่านอครับนี่ ควายหลายงัวหลาย คนก็หลายคือกันนะครับคนก็หลายคือกัน พาพ่อแม่พี่น้องมาสำรวจราคาควายลองเบิ่งใส่เบิ่งควายแม่งามๆนี่ของผู้ใดน้อนี่
ขอบคุณครับผม
ไล่ลูกดูฮะไล่ลูกดูเสียวัน สูงเท่าไหร่ก่อนนี่
ร้อยสี่สิบห้าบวกลบ
ร้อยสี่ลูกลูกพ่อใดครับ ลูกสร้างอุดรครับร้อยสี่ห้าบวกลบฟันน้ำนมอยู่กันบ่ครับ
ครับผม
ฟันน้ำนมอยู่ครับ ฟันน้ำนมร้อยสี่ห้าบวกลบด้วยครับโอ้ยแม่สาวฟันน้ำนม ร้อยสี่สิบห้าบวกลบ แข้งขาบ่ต้องห่วง แข้งขาเหี่ยวนะครับคน หางเหี่ยวเลยเขา ร้อยสี่ห้าบวกลบแม่สาวฟันน้ำนมลูกสร้างอุดร เปิดราคาไปเท่าไหร่ครับ
ไว้สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับ
สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเนาะ
ครับผม
แม่สาวลูกสร้างอุดรคุณละอ่องข้อชัดเจนอัตลักษณ์ตาแต้มแจ่มจ้ำถุงเข่าสีขาว หางเงาเลยเขานะครับ ฟันหลุดพอดีฟันน้ำนมหลุดพอดี
ครับเริ่ม
ฟันน้ำนมหลุดพอดีสามหมื่นห้าพัน ฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
เก้าแปดสาม
เก้าแปดสาม
หกห้าสี่แปด
หกห้าสี่แปดเสียอ้วนชุ่มแพลูกสร้างอุดรพนะครับคุณ
ต่อรองได้
เงาเงาร้อยสี่ห้าบวกลบ ฟันน้ำนมพึงสีหักนะครับ เอาจังโทรสอบถามรายละเอียดกับเพิ่นนะครับเด้อ
ปี สี่เดือนครับ
ใบรอดเอกสารมีเนาะ
ครับผม
ใบรอดเอกสารมีครับผม แม่เตี้ยครับนี่กล้วยเตี้ยเหมือนตลาดมีตัวเดียวนี่แหละครับนี่ มีตัวเดียวครับ แถวกันนวลนี่ก็มีตัวเดียวพะนะแล้วว่า ลูกถึกว่าครับ เตี้ยบ่เตี้ยเบิ่งดูครับกับของพ่อใหญ่อ้วนป้าด
มันจะได้สามหมื่นแล้วครับ
ลูกดวงตะวันครับนี่ลูกถึกเพิ่น ลูกตัวใดครับลูกตัวที่สามแล้วทีนี่
นะครับ
ลูกตัวที่สามติดเมีย
ประมาณนี้ครับประมาณนี้
โอ้ยเตี้ยกล้วยเตี้ยนะครับ
ว่าไอ้บ่ได้
มันสูงเท่าไหร่ครับเคยวัดบ่ สูงเท่าไหร่
ขันเบ็ดหนึ่งขันเบ็ดหนึ่งคือป่ะครับ
ครับบ่คือครับสิเกินเมตรอยู่ดอกครับ
เบ็ดสิบเนาะ
ครับผม
ประมาณเบ็ดสิบ
เปิดราคาเท่าไหร่ครับแม่ลูกนี่
เอาว่าว่าสิเก็บปัญหาแล้วครับ
สิบเจ็ด หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน
ครับผม
หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแม่ลูกลูกตัวผู้แม่เตี้ยนะครับนี่เด้ครับบันคู่นี่เด้
นะครับ
คู่นี้กับลูกเถิกจักบาทครับนี่แม่ลูกลูกเถิก
เช่าสามครับ
เศร้าสาม สองหมื่นสามพันสองหมื่นสามพันบาทขนาดแม่ลูกลูกตัวผู้ สองหมื่นสามพันบาทนะครับ เอาเอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับนี่ ค่าให้เจ้าโทรมา
เบอร์โทรให้นะ
เอาเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์เก้าเก้า
เอาศูนย์เก้าเก้า
แปดสามสอง
แปดสามสอง
ห้าแปดแปดหกครับ
ห้าแปดแปดหกเอาผู้ใดสนใจโทรสอบถามต่อรองราคาเบิ่ง
ไปบ้านกันนะครับ
แม่ แม่เตี้ยหมื่นเจ็ด
บ้านพ้นกันนวลครับ
อันนี้แม่นี่สองหมื่นกว่าบาทนะครับโทรสอบถามต่อรองราคาเราลงมือเลยครับเด้อนะครับ
เยี่ยม
เรื่องกล้วยแม่สาวน้อยลูกพ่อใดก็แม่สาวน้อยลูกบิ๊กเบิร์ดติครับนี่
ลูกวิเบอร์ทั้งสอง
ลูกบิ๊กเบิร์ดทั้งสองนะครับ ตัวแม่ทั้งสองตัวน้อยๆนี่ยักบาทพอ
ตัวน้อยๆนี่แปดพันห้า
ตัวน้อยๆนี่แปดพันห้ากล้วยแม่ได้ครับ แม่แม่แม่
แม่มันเรียนน้ำเบามันก็เลยแยก
แม่พันแม่ลำเรา
อยู่แล้วล่ะเพราะเพิ่นสิ้น
ลูกบิ๊กเบิร์ด นะครับ
เพราะว่าเพิ่นออกจากแม่สองอาทิตย์แล้ว
แปดพันห้าออกแม่สองอาทิตย์แล้ว
ใจดี
แปดพันห้าร้อยบาทออกแม่สองอาทิตย์แล้ว ตัวใหญ่นี่ได้พอตัวแม่ขึ้นนี่
ตัวใหญ่นี่ตัวแม่คือกันลูกบิ๊กเบิร์ดกัน
เท่าไหร่ครับ
ราคาสิบเจ็ดครับ
สิบเจ็ดหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน
หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับ ตัวน้อยตัวน้อยแปดพันห้าตัวใหญ่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันลูกบิ๊กเบิร์ดทั้งสองลูกเจ้าบิ๊กเบิร์ดทั้งสอง สีขาวนวลอุยหุยดีดีพุ่นอัตลักษณ์ตาแต้มแก้มกำครบสีงามทั้งคู่เลยครับ ตัวใหญ่ตัวแม่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันตัวน้อยแปดพันห้านะครับแปดพันห้าร้อยบาทเอาฝากเบอร์โทรไว้นะพ่อ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
สองเจ็ดแปด
สองเจ็ดแปด
ศูนย์เจ็ดสามเก้า
ศูนย์เจ็ดสามเก้าเอาผู้ใดสนใจยังโทรสอบถามต่อรองราคาพอเราเมืองนะครับแม่สาวน้อยเป็นเอาไปเลี้ยงไว้ครับสีสันดีนะครับ ลูกลูกผูดย่างดีตัวนี้จักบาทครับนี่ สองหมื่นเก้าพันบาทแม่ลูกลูกผู แม่ลูกลูกตัวผู้นี่สองหมื่นเก้าพันบาทนะครับ สองหมื่นเก้าพันบาท แม่ก็ร้อยสามสิบสามสามสิบห้าเนี่ยครับควายสีลูกสองหรือลูกสามติดแม่นะครับ ลูกตัวผู้สองหมื่นเก้าพันบาทเพิ่นห้องไว้ สองหมื่นเก้าพันบาทเพิ่นห้องไว้นะครับมื้อนี้ตลาดเต้านอนะครับควายส่งเขามาหลาย ก็เลยทายให้พี่น้องเขาเบิ่งนำ สองหมื่นเก้าพันบาทลูกตัวผู้ย่างดีนะครับ ลูกตัวผู้ได้ดีสองหมื่นเก้าพันบาทเอาฝากเบอร์โทรไว้แน่สิสวยนี่ แม่ลูกนี่ สองหมื่นเก้าพันนี่ ฮะ
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
ห้าเจ็ดสาม
ห้าเจ็ดสาม
สองเก้าหนึ่ง
ศูนย์สองเก้าหนึ่งเอาผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามต่อรองราคาเบิ่งแม่ลูกสองหมื่นเก้าลูกสร้างอุดรบ่ ครับผมเอามาเบิ่งแม่แม่มั่น แม่ม่านทั้งสองตัวแล้วครับ ควายแม่ม่านแม่ทองทับพ่อใดไว้แล้วป้านี่ สูงสูงตัวละเท่าไหร่ครับนี่ บ่ได้แทกร้อยสามสิบห้าบวกหน่อยบวกหลายดอกครับ
เจ้าเงินดี
ตัวหนึ่งทับเจ้าเงินดี
ครับ
ตัวหนึ่งทับ
สร้างบุดร
ตัวหนึ่งทับสร้างอุดร นะควายแม่ถึงสองตัวนะครับสูงร้อยสามสิบห้าสามสิบหกอยู่ดอกครับนี่บวกหน่อยบวกหลาย นะครับ ท้องตัวละจักเดือนแล้ว
ตัวละ เจ็ดเดือน
ตัวละเจ็ดเดือนแล้วทับเงินดีกับสร้างอุดรตัวใดทับสร้างอุดรตัวใดทับเงินดีจังโทรสอบถามเพิ่น ตัวละเท่าไหร่ล่ะครับนี่
ตัวละสามสิบกว่า
ตัวข้างในทับสร้างอุดรบ่ครับ ตัวข้างนอกนี่ทับเงินดีตัวละสามหมื่นห้าพันบาท
ครับ
สามหมื่นห้าพันบาทต่อรองได้นะครับเอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
เจ็ดเก้าห้า
เจ็ดเก้าห้า
ห้าสามเก้าสอง
ห้าสามเก้าสองเอาผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามต่อรองราคาเบิ่งตัวละสามหมื่นห้าพันบาทท้องชัดเจนแล้วนะครับเหลือรอตรวจท้องครับเขาก็ได้ซื้อขายกันให้เราตรวจท้องให้ก็ได้นะครับสทวิทุน สี่สมัยแล้ว คน ได้กล้วยแม่ลูกมามาครับแม่ลูกลูกผู้ แม่ก็ร้อยสามเจ็ดสามแปดอยู่เด้เนาะ ร้อยสี่สิบอยู่ครับ ควายควายลูกสองติดแม่ลูกตัวผู้ แม่ลูกลูกตัวผู้ครับ แม่ลูกลูกตัวผู้ครับ แม่ร้อยสี่สิบอยู่บ่ครับลูกตัวที่สามติดติดแม่ ลูกตัวที่สามติดแม่ แม่ลูกลูกตัวผู้แม่มันท้องอีกไป ทับไป ลูกตัวผู้บ่ทันได้ทับแม่ร้อยสี่สิบอยู่ลูกตัวที่สามติดแม่แม่ลูกเปิดราคาบาทครับนี่ แม่ลูกเปิดราคาไปสามหมื่นเจ็ดพันบาท แม่ลูกเปิดราคาไปสามหมื่นเจ็ดพันบาทห้องไปซื้อต่อรองได้โครงสร้างดีนะครับผม โค้งเขาโค้งเขางามลูกตัวผู้ลูกตัวที่สามติดแม่สามหมื่นเจ็ดพันบาทเนาะห้องไว้ซื้อต่อได้เอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
สี่เก้าหนึ่ง
สี่เก้าหนึ่ง
สี่หกแปดสาม
สี่หกแปดสามเอาผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามเบิ่งนะครับสามหมื่นเท่าไหร่วะครับ
สามหมื่นเจ็ดครับ
สามหมื่นเจ็ดพันบาทต่อรองได้ลูกตัวผู้ย่างดีนะครับเอาโชคโชคกันหมานได้ครับเด้อ แม่ลูกแม่ร้อยสามสิบห้าสามสิบหกอยู่ดอกครับ ไว้สีลูกสองติดแม่ครับ แม่ลูกลูกตัวแม่ย่างดี แม่ลูกลูกตัวแม่ย่างดีนะครับ แม่ลูกลูกตัวเมียย่างดี โล่งโล่งแม่ลูกจักบาทนี่
แม่ลูกของใครเพชร
ห้องสี่หมื่นกว่าบาท นะครับ แม่เป็นหางง้อลูกตัวแม่ย่างดี ลูกตัวแม่ย่างดีเป็นห้องสี่หมื่นห้า เป็นห้องสี่หมื่นห้าพันบาท <coughs> เป็นห้องสี่หมื่นห้าพันบาทนะครับ สี่หมื่นห้าพันบาทห้องไว้ซื้อ นะครับสี่หมื่นห้าพันบาทห้องไว้ซื้อ แม่เป็นท้องอีกไปลุงนี่
บ่ได้ครับ
แม่ว่าท่านท้องเดี๋ยวเนาะ แม่ลูกเท่าไหร่ก็สี่หมื่นห้า
แม่ลูกห้องสี่สิบห้าครับ
ห้องไว้ซื้อเนาะสี่ห้านี่ ลูกตัวแม่ย่างดีลูกเพิ่นลูกไผบ่นี่
ลูกเพิ่นนี่เอ้า
ลูกพ่อใด
ก็ได้ถามเขาเจ้านี่
ครับ สี่หมื่นห้าพันบาทสวัสดีครับ สี่หมื่นห้าพันบาท นะครับเอาฝากเบอร์โทรไว้แน่ลุง
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
หนึ่งสองหก
หนึ่งสองหก
สี่หนึ่งเจ็ดหก
สี่หนึ่งเจ็ดหกเอาแม่ลูกสี่หมื่นห้าพันบาทต่อรองเอานะครับโทรมาสอบถามตามเบอร์ด้วยครับเด้อลูกตัวแม่ย่างดีนะครับ
ฮัลโหลสวัสดี
สาวบิ๊กเบิร์ดครับนี่พอเราแยกออกมา
หลายคนนั้นอยู่ซื้อออกจาก
ลูกสาวบิ๊กเบิร์ดนะครับ ลูกสาวเจ้าบิ๊กเบิร์ดใบรอดเอกสารมีบ่พอ
บ่มีครับ
บ่มีเห็นบ่แต่ว่าเป็นว่าเป็นลูกสาวบิ๊กเบิร์ดเนาะ
นั่นเขา
แต่ว่าเป็นว่าเป็นลูกสาวบิ๊กเบิร์ด
ขายแม่ลูกให้อัน
แม่สาวน้อยจักเดือนแล้วครับนี่พ่อ
สามเดือนกว่า
สามเดือนกว่าลูกสาวบิ๊กเบิร์ดนะครับ ลูกสาวบิ๊กเบิร์ด ลูกน้อยๆก็คุ้มแม่ยัง ลูกสาวบิ๊กเบิร์ดสามเดือนกว่าแม่ร้อยสี่สิบเอ็ดสี่สอง สีเหลืองหน้าเขาดีอัตลักษณ์ตาแต้มแจ่มจ้ำครับผม ลูกสาวบิ๊กเบิร์ด สาวบิ๊กเบิร์ด เอาหางช่วงท้ายดี เอาหางช่วงท้ายดี เปิดจักบาทก็พ่อนี่
เปิดแปดพันห้า
แปดพันห้าวะที่ครับลูกสาวบิ๊กเบิร์ด ลูกสาวบิ๊กเบิร์ด
แบบนี้นะ
อ่าแปดพันห้าอ่าแปดพันห้าลูกสาวบิ๊กเบิร์ด
มันก็ของดีเนาะ
ครับของดีเนาะ
ต้องคำแท้สลึงเดียวก็มีค่าเพิ่นว่าตัวน้อยๆนึงคือแพงแท้ก็สิว่ามันบ่แม่นแพงอนาคตมันได้
ครับควรนะ อืม ครับ ตัว
เพิ่นว่าคันแม่นคนเป็นนายกต้นหน้าพุ่นเด้เนี่ย
เตี้ยควรตัวนี้ตัวนี้กับลูกสาวบิ๊กเบิร์ดที่พ่อ
ตัวนี้ก็ลูกสาวบิ๊กเบิร์ด
ตัวนี้ก็ลูกสาวบิ๊กเบิร์ดตัวนี้เท่าไหร่ก็พ่อนี่
ตัวนี้เปิด ตัวนี้เปิดสิบหก
ที่สิบหกเนาะ
ตัวนี้แปดตัวนี้สองแปดสองสิบหก
อ่าเปิดสิบหก ตัวนี้สิบหกพันตัวนี้แปดพัน เอาฝากเบอร์โทรได้พ่อรอบสองนี่
รอบสองศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
สองเจ็ดแปด
สองเจ็ดแปด
ศูนย์เจ็ดสามเก้า
ศูนย์เจ็ดสามเก้านะครับ
ภาษาน้ำพอง
พอสารน้ำพ่อง
ร้อยโลตรงที่
ร้อยโลส่งที่ต่อสองร้อยขากลับเลี้ยง
แต่สองร้อยเติมน้ำมันร้อยเดียวกับพ่อดอก
ต้มไก่ นี่ครับเอานี่โทรหาพ่อเราลองเบิ่งนะครับ แยกกันนี่สู้ขาวสาวบิ๊กเบิร์ดหมื่นหก อันนี้ก็ลูกสาวบิ๊กเบิร์ดแปดพันห้า เราห้องไว้ซื้อต่อรองเอา
ว่าท่านเป็นเสียกตกขากับเป็นน่ะ
ครับผมเป็นเชียกแล้วล่ะครับนี่
หมอก็หมอโทษโพดหมอก็หมอ
ตัวแม่กับตัวเถิกที่ครับนี่
ครับมันคู่กันนั่นแหละ
คู่กันบ่เลยบ่แยกบ่
พื้นที่ท่านี่ได้หลายกว่านี้ดอกพวกก็ผมขาดเอาเมีย
อืม นี่ ตัวเถิกกับตัวแม่ครับ
เพื่อหน่อยซุ่มมาแต่แค่
ตัวแม่ตัวหนึ่งตัวผู้ตัวหนึ่งนะครับ
มันบ่มีแนวใส่รถ
ตัวแม่ตัวหนึ่งตัวผู้ตัวหนึ่ง
งัวผมมาตัวนึงผมขายได้ก็ไม่ห้าร้อย
ตัวแม่ตัวหนึ่งตัวผู้ตัวหนึ่งนะครับ ผู้น้อยครับตัวแม่สาวน้อยนะครับเป็นต่อรองราคากันอยู่ครับ ต่อรองราคากันอยู่ เปิดไว้เอกบาทละพ่อนี่ คู่นี้ว่าที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาท คู่นี้หนึ่งหมื่นห้าพันบาทต่อรองได้อยู่นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันบาทต่อรองได้อยู่ ค่าเพื่อนอยากเอาตัวตัวแม่ก็ได้เดี๋ยวเนาะแยกได้ หนึ่งหมื่นห้าพันบาทคู่นี้ พ่อต่ออยู่เลยครับ หนึ่งหมื่นห้าพันบาท ตัวแม่กับตัวผู้ครับ หนึ่งหมื่นห้าพันบาท เอาเอาพ่อฝากเบอร์โทรไว้นะคู่นี่
ศูนย์แปดครับ
ศูนย์แปด
สามสามสาม
สามสามสาม
ห้าศูนย์สามเจ็ดสอง
ห้าศูนย์สามเจ็ดสอง เอาผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามมึงหนึ่งหมื่นห้าพันบาทตัวผู้กับตัวแม่ต่อได้นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันบาท ตัวผู้กับตัวแม่ต่อได้อันนี้ของผู้ใดของเจ้าวะพ่อนี่ ของเจ้าวะนี่ คู่นี้หนึ่งหมื่นห้าพันบาทตัวผู้ตัวแม่ต่อรองเอาเด้อครับเด้อตลาดเต้านอขอนแก่น เสาร์วันที่สี่นะครับ ครับตลาดต้านเต้านอครับเสาร์วันที่สี่นะครับนี่งัวหลายควายหลายครับ ครับ ได้งัวหูยาวมาตัวหนึ่งลูกดวงตะวันครับสองปีกว่าครับ ทับได้สองตัวสามตัวแล้วครับ หัดขามได้แล้ว หูยาวเจ็ดสิบเส้นนะครับเจ็ดสิบกว่า ครับ ลูกไส้ดวงตะวันนะครับใบหลอดเอกสารมีนะครับ หูยาวนะครับ ทับได้แล้วสองสามตัวแล้ว ทับได้สองสามตัวแล้วนะครับ มื้อนี้ก็เริ่มมาเปิดราคาลองเบิ่ง มื้อนี้ก็เริ่มมาเปิดราคาลองเบิ่งนะครับ มื้อนี้เริ่มมาเปิดราคาลองเบิ่ง มีเงี้ยว มีเงี้ยวลูก ดวงตะวันนะครับ ลูกไส้ดวงตะวันหัดคาบได้แล้วนะครับคาบได้สองสามตัวแล้ว ผู้ใดสนใจ ศูนย์แปดเก้าเจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดสี่สี่นะครับฟาร์มมงคลชัยนะเปิดราคาไว้สามหมื่นเก้าพัน เปิดราคาไว้สามหมื่นเก้าพันบาทราคานี้ต่อรองได้นะครับโทรมาเลยศูนย์แปดเก้าเจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดสี่สี่หน้าหูบ่ต้องห่วงนะครับ โอเคนะครับเนาะลูกไส้ดวงตะวันครับ สามหมื่นเก้าพันบาทนะครับ นี่จะแมวอ้วนนี่ของผู้ใดโบ้นี่ สามหมื่นกว่าบาทนะครับ เจ้าของเพิ่นมาอยู่ นะครับ อันนี้ครับคือบรรยากาศตลาดบ้านเต้านออำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับเช้านี้ควายหลายก็เลย ไทยมาฝากพี่ฝากน้องเฮาลองมึงสิได้เปรียบเทียบราคาควายใส่กันนะครับ ว่า ขอนแก่นภูเวียง อุดรเป็นจังไดนะครับเนาะ ช่วงนี้ ก็มีข่าวเกี่ยวกับโรคระบาดนะครับของงัวนะครับพ่อแม่พี่น้องสิกินสิ ลาบสิก้อยก็ระวังเอาเด้อครับเนาะนะครับ บ่เป็นหยังนะครับมันเป็นโรคระบาดเฮาก็ป้องกันเอาเอามาขายเอาถือก็ บ่ขายได้กำไรก็ยังขายเอานะกดราคาไว้เฮาอย่าให้พ่อค้ามากดราคาหลาย ฝากถึงนายฮ้อยคนไทย เวียดนามมากดก็ อย่ากดขายมันนะร่วมหัวกันเฮาเฮาร่วมหัวกันอย่าขายถือเนาะครับเนาะเอาสำหรับมื้อนี้ ฝาก พ่อแม่พี่น้องไว้นะครับ กินลาบกินก้อยช่วงนี้ซอยจุระวังดีๆนะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ ช่องฟาร์มมงคลชัยก็ สิขออำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ขอได้รับความขอบคุณสวัสดีครับ